The World's End ถือว่าเป็นภาพยนตร์ของผู้กำกับเอ็ดการ์ไรท์ที่จะนำเสนอเรื่องราวของภาพยนตร์แนวเอเลี่ยนบุกโลก ซึ่งเขาจะเอามาล้อเลียนในสไตล์ของตัวเอง บวกกับมุกผู้ดีแบบอังกฤษ เพื่อฉีกแนวทางงานแนวนี้ ให้มีความแตกต่างและเสียดสีสังคมไปให้ไกลมากกว่าเดิม นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าในภาพยนตร์ The World's End ปี สองพันสิบสาม จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ สลับลักษณะนิสัยกันเป็นครั้งแรก ในภาพยนตร์สองเรื่องก่อนหน้าอย่าง Shaun of the Dead ปี สองพันสี่ และ Hot Fuzz ปี สองพันเจ็ด แต่เดิมตัวละครของไซมอนเพกอย่างชอนและแองเจิลจะถือว่าเป็นคนที่มีคาแรคเตอร์ของการเป็นคนเอาการเอางาน มากกว่าคู่หูของเขาอย่างนิกฟรอสที่รับบทเป็นเอ็ดและแดนนี่ตามลำดับ แต่ใน The World's End ปี สองพันสิบสาม คราวนี้ทุกอย่างก็จะสลับกันทั้งหมด เพราะไซมอนเพกจะต้องรับบทเป็นแกรี่คิงที่ชีวิตล้มเหลวลงไปแล้วโดยสิ้นเชิง ส่วนนิกฟรอสจะได้รับบทเป็นแอนดี้ที่มีหน้าที่การงานกับครอบครัวดีมากๆแทน นี่จึงถือว่าเป็นการสลับบทที่ทำให้ผู้ชมภาพยนตร์สองเรื่องก่อนหน้ามาแล้ว รู้สึกแปลกใจพอสมควรเลยก็ว่าได้ในตอนแรก
As a man and as a species.
Why don't you just get in your rocket and fuck off back to Legoland?
หลายๆผับมาจากชื่อจริง แม้ว่าชื่อผับในภาพยนตร์ทั้ง สิบสอง แห่งจะดูเหมือนว่าเป็นผับที่ถูกแต่งขึ้นมา แต่จริงๆแล้วนั้นแทบทุกผับจะมาจากการอ้างอิงชื่อผับที่มีอยู่จริงๆในอังกฤษ อย่างเช่น World's End ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไซมอนเพกเคยไปเดทกับคนรักมาแล้ว ส่วนผับชื่อด็อกเตอร์อิงที่ปรากฏออกมาสั้นๆก็จะได้รับการยืนยันจากเอ็ดการ์ไรท์ว่าเขาเคยเดินผ่านมาจริงๆเหมือนกัน และเขาก็ดันชอบชื่อร้านแห่งนี้มากๆ จนต้องขอเอามาตั้งในภาพยนตร์เลย เพราะชอบการเล่นคำของมันที่อาจเป็นคำว่าดื่มได้ด้วยนั่นเอง ร้านที่ไม่เคยปิด ในเมืองนิวตันเฮเว่นยุคปัจจุบันที่กลุ่มของแกรี่เดินทางกลับไปนั้น หากเราสังเกตในเมืองดีๆ เราก็จะพบกับร้านเช่าวิดีโอสุดคลาสสิกอย่างบล็อกบัสเตอร์ปรากฏออกมา ทั้งๆที่ในช่วงปี สองพันสิบสาม ร้านดังกล่าวเริ่มที่จะปิดตัวลงไปในหลายๆหัวเมืองแล้ว จากการมาของสตรีมมิ่งและสื่ออื่นๆ ที่ทำให้คนทั่วไปเข้าถึงภาพยนตร์ได้ง่ายกว่าเดิม นี่จะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเมืองเมืองนี้แทบจะไม่เคยเปลี่ยนไปเลยตั้งแต่ที่แกรี่กับเพื่อนๆเดินทางออกไป เนื่องจากมันถูกรุกรานโดยเอเลี่ยนไปแล้วนั่นเอง The King Head ในผับลำดับที่ สิบ อย่าง The King Head ที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์นั้น หากสังเกตตรงรูปวาดของชายผมยาวที่ไว้หนวดตรงหน้าผับดีๆ เราก็จะพบได้ว่ามันจะเป็นหน้าของแกรี่คิงที่จำลองมาจากไซมอนเพกแถมชื่อร้านดังกล่าวก็จะยังเคยปรากฏออกมาแล้วใน Shaun of the Dead ปี สองพันสี่ ผ่านบทสนทนาของเอ็ดและชอน
I don't fucking believe this. Number ten.
สิ่งที่บอกใบ้มาตั้งแต่แรกในช่วงต้นของภาพยนตร์เมื่อแกรี่คิงและเพื่อนๆในตอนวัยรุ่นไม่สามารถทำภารกิจกินเบียร์ครบทุกร้านให้สำเร็จได้ พวกเขาก็จะมานั่งชมวิวกันที่ริมเขา เพื่อดูพระอาทิตย์ขึ้นในตอนรุ่งเช้า โดยในจังหวะนั้นเอง หากเราสังเกตที่มุมซ้ายของจอ เราก็จะพบได้ว่ามันจะมีดาวดวงหนึ่งตกลงมาที่ท้องฟ้า ซึ่งนั่นก็จะเป็นยานเอเลี่ยนลำแรกที่แอบลักลอบเดินทางมาใกล้ๆกับเมือง และทยอยทยอยเข้าไปยึดทุกอย่าง ก่อนที่แกรี่กับกลุ่มเพื่อนๆจะเดินทางออกไปใช้ชีวิตในต่างเมืองโดยที่ไม่รู้อะไรเลยมุกฝาแฝด การปรากฏตัวของสองฝาแฝดเอเลี่ยนสาวสุดสยองในภาพยนตร์ภาคนี้ ก็จะถือว่าเป็นอีกครั้งที่จะมีการเล่นมุกฝาแฝดออกมาในไตรภาคคอนเนโต จากการที่ครั้งแรกใน Shaun of the Dead จะมีการเล่นมุกฝาแฝดของกลุ่มผู้รอดชีวิตออกมา ส่วนใน Hot Fuzz ก็จะมีการเล่นมุกตำรวจฝาแฝดมาแล้วเหมือนกันนั่นเอง การบอกใบ้ว่าประชาชนกำลังถูกแทนที่ ในโปสเตอร์ School Disco Party ที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์นั้น หากสังเกตที่รูปกราฟิกคนที่กำลังเต้นอยู่ในงาน เราก็จะพบเห็นได้ว่าจะมีคนบางคนในรูป มีดวงตากลมโตผิดมนุษย์ปรากฏออกมา ทางทางที่ส่วนใหญ่แล้ว การทำโปสเตอร์เงาคนแบบนี้ จะไม่ค่อยมีใครใส่ตาลงไปในรูป ซึ่งมันก็น่าจะเป็นการบอกใบ้ว่าในตอนนี้ มีเอเลี่ยนเข้ามาแทนที่ประชากรเยอะแล้ว แถมเอเลี่ยนในเรื่องก็ยังมีเอกลักษณ์ชัดเจน อย่างการมีดวงตาที่มีลำแสงพุ่งออกมาอีกด้วย
Means of persuasion. Now, please.
ชื่อตัวละครบอกลำดับขั้น ในกลุ่มของแกรี่นั้น นามสกุลของเพื่อนแต่ละคนที่ปรากฏออกมา ก็จะถือว่าเป็นการบอกตำแหน่งความสำคัญในกลุ่มของพวกเขาออกมาตามลำดับขั้น จากพระราชวังของกษัตริย์ออกมาแบบชัดเจนมากๆ เริ่มตั้งแต่แกรี่คิงที่หมายถึงราชา แอนดี้ไนท์ลีที่สื่อถึงอัศวิน สตีเวนพรินซ์ที่สื่อถึงเจ้าชาย โอลิเวอร์แชมเบอร์เลนที่สื่อถึงมหาดเล็ก และสุดท้ายปีเตอร์เพจที่หมายถึงคนรับใช้ ชื่อผับใบ้เนื้อเรื่อง สำหรับชื่อของผับแต่ละที่ที่แกรี่และเพื่อนๆเดินทางไป ชื่อทุกชื่อก็จะมีการบอกใบ้สถานการณ์ที่กลุ่มตัวเอกต้องเจออยู่เสมอเริ่มตั้งแต่ The First Post ผับแห่งจุดเริ่มต้น ที่จะเป็นการเกริ่นประเด็นทุกอย่างออกมา The Old Familiar ผับที่แทบจะก๊อปทุกอย่างมาจากผับแรกเลย เพื่อเป็นการบอกใบ้ว่ามนุษย์ต่างดาวกำลังเข้ามาก๊อปปี้ร่างคนแล้ว The Famous Cock ผับที่แกรี่เคยก่อเรื่องเอาไว้มากที่สุด จนกลายเป็นบุคคลดัง และยังถูกแบนอีกด้วย The Cross Hands ผับที่ทุกคนได้ร่วมมือกันสังหารเอเลี่ยนลงไปเป็นครั้งแรก ซึ่งตรงกับชื่อผับแบบสุดๆ ที่หมายถึงการร่วมมือกัน The Good Companions ผับที่มีรูปใบหน้าหลายหน้าเรียงกันตรงป้าย คล้ายกับทุกคนในกลุ่มที่นั่งเรียงกัน และแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่าเอเลี่ยนยึดครองเมืองไปแล้ว The Trusty Servant ผับที่นอกจากจะใช้หน้าของปีเตอร์เพจซึ่งเป็นคนรับใช้ของกลุ่มมาเป็นป้าย เพื่อล้อกับชื่อของเขาที่สามารถสื่อถึงคนรับใช้ได้ ในผับนี้ทุกคนในกลุ่มก็จะยังเจอกับคนที่เชื่อใจได้เป็นครั้งแรกสำหรับการแอบพูดคุยเรื่องความลับของเอเลี่ยนอีกด้วย The Two-Headed Dog ผับชื่อหมาสองหัว ซึ่งแซมก็จะเจอกับฝาแฝดสุดสยองที่นี่ด้วย The Mermaid ผับที่แกรี่และเพื่อนถูกสาวสวยล่อลวง ราวกับตำนานกะลาสีเรือ ที่ถูกนางเงือกล่อลวงไปฆ่า The Beehive ผับที่มิสเตอร์เชพเพิร์ดอธิบายว่าเครือข่ายเอเลี่ยนกำลังจะเอาจิตใจของมนุษย์มารวมกันแบบรังผึ้งเพื่อปกครอง The King Head ผับที่แกรี่คิงเอาหัวโขกกับกำแพงเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ได้โดนครอบงำ The Hole in the Wall ผับที่กลุ่มตัวเอกขับชนทะลุเข้าไปในผับจนกำแพงเป็นรู World's End ชื่อผับที่ตรงตัวมากที่สุด เนื่องจากโลกนั้นได้ล่มสลายลงไปหลังจากเหตุการณ์ในผับดังกล่าว เสื้อผ้าบอกความลับ เอ็ดการ์ไรท์นั้นจะเปิดเผยออกมาว่าเสื้อผ้าของตัวละครบางตัวในกลุ่มตัวเอกจะมีการแอบเปิดเผยชะตากรรมของพวกเขาออกมาด้วย อย่างปีเตอร์และโอลิเวอร์ที่สวมชุดสีน้ำเงิน เพื่อบอกเป็นนัยว่าพวกเขาจะกลายเป็นเอเลี่ยนในภายหลัง สตีเวนและแซมสวมชุดแดง เพื่อบอกเป็นนัยว่าพวกเขาจะกลายเป็นคู่รักกัน แกรี่แต่งตัวในชุดเดียวกับตัวเองในช่วงวัยรุ่น เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อวิธีที่ทหารบางคน มักจะแต่งตัวด้วยเครื่องแบบก่อนออกรบหรือฆ่าตัวตาย และมันก็ยังเป็นการสื่อว่าแกรี่ไม่เคย move on จากชีวิตช่วงวัยรุ่นได้เลยอีกด้วย ผับจากโรงภาพยนตร์ สำหรับผับแห่งที่ แปด อย่าง The Mermaid จริงๆ แล้วผับดังกล่าวจะเป็นผับที่ถูก set up มาจากโรงภาพยนตร์ในชีวิตจริงโดยทีมงาน คู่รักคู่เดิม คู่รักที่โอลิเวอร์กำลังพยายามขายบ้านให้ในตอนต้นเรื่องนั้น ในเวลาต่อมาทั้งสองก็จะรอดชีวิตกลับมาได้จากการรุกราน และท้ายสุดแล้วในตอนจบ พวกเขาก็จะยังไปซื้อบ้านผ่านโอลิเวอร์อยู่ดี แม้ว่าเขาจะกลายเป็นเอเลี่ยนที่หัวพังไปแล้วก็ตาม ทาเมืองเป็นสีแดง ในตอนที่กลุ่มของแกรี่ขับรถไปที่เมืองอีกครั้ง แกรี่จะบอกให้เพื่อนๆจำสีของเมืองเอาไว้ให้ดี เพราะปาร์ตี้ครั้งนี้จะทำให้เมืองร้อนแรงจนต้องกลายเป็นสีแดงเพราะพวกเขาเลย ซึ่งในตอนท้ายของเรื่องเมืองที่ระเบิดไปแล้ว ก็จะไฟท่วมจนกลายเป็นสีแดงไปจริงๆเลย
Take a moment to look upon it in its original colors, boys, for tonight we paint it red.
ผับยังไม่หมด แม้ว่าภารกิจในเรื่องของแกรี่จะเป็นการแวะดื่มในผับให้ครบทั้ง สิบสอง แห่งให้ได้ แต่ในตอนท้ายเรื่องที่เขาได้ทำการพาเหล่าเพื่อนเอเลี่ยนมาอยู่ในกลุ่มแล้วนั้น The Rising Sun ซึ่งเป็นผับที่เขาแวะไปเป็นที่สุดท้าย ก็จะมีหมายเลข สิบสาม ปรากฏออกมาในร้าน เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าการเดินทางของแกรี่ยังไม่จบลงไปง่ายๆ และจะมีผับที่เขาต้องเดินทางไปต่ออีกยาวนานแน่นอน ดาบของแกรี่ ในตอนท้ายเรื่องเราจะสามารถสังเกตได้ว่าแกรี่นั้นจะพกดาบติดตัวไปไหนมาไหนกับกลุ่มเพื่อนใหม่ของเขา ซึ่งดาบดังกล่าวก็จะได้รับการจำลองต้นแบบมาจากดาบแกมดริงของตัวละครพ่อมดเทาแกนดัฟจากภาพยนตร์ไตรภาค The Lord of the Rings ที่เอ็ดการ์ไรท์นั้นชื่นชอบสุดๆเลยนั่นเอง เลียนแบบตัวละครดัง ในฉากสุดท้ายของภาพยนตร์เมื่อแกรี่พูดขึ้นมาว่า They call me the king เขาก็จะทำท่าเดียวกันกับอารากอนตัวละครเอกใน The Lord of the Rings The Return of the King ปี สองพันสาม ที่ในตอนท้ายเรื่องเขาสามารถเอาชนะสงครามได้ จนได้กลับขึ้นไปเป็นราชาของเมืองจริงๆ หลังจากที่เร่ร่อนออกผจญภัย และต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองมานานแบบแกรี่นั่นเอง
Me? They call me the king.
ชุดของแกรี่คิง เสื้อผ้าและสไตล์การแต่งตัวทั้งหมดของแกรี่ตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงช่วงที่โลกล่มสลายไปแล้วนั้น ส่วนใหญ่จะได้รับการออกแบบมาจากแอนดรูว์ เอลดริชนักร้องนำของวง The Sister of Mercy วงดนตรีระดับแนวหน้าจากยุค แปดสิบ และชุดนั้นก็จะมาจาก เอ็ม วี เพลง Black Planet นั่นเอง Rock Bottom ในตอนที่แกรี่ต้องสู้กับเอเลี่ยนเป็นครั้งแรกในห้องน้ำท่าที่เขาใช้จัดการเอเลี่ยนก็จะเป็นท่า Rock Bottom ของนักมวยปล้ำอย่าง The Rock หรือ ดเวน จอห์นสันนั่นเอง แอนิเมทรอนิกที่สมจริง สำหรับการขยับหัวของหุ่นยนต์เอเลี่ยนที่เราเห็นได้บนพื้นห้องน้ำรายละเอียดดังกล่าวมันจะไม่ได้ถูกทำด้วย ซี จี ไอ แต่อย่างใดแต่จะเป็นการถูกถ่ายทำด้วยเทคนิค animatronic จนมันถือว่าสยองและสมจริงเป็นอย่างมากแอนดี้เดาถูก ในตอนที่กลุ่มตัวเอกพยายามโทรขอความช่วยเหลือหลังจากที่ได้รู้ความจริงนั้นแต่ไม่สามารถโทรได้แอนดี้จะพูดออกมาว่า it must be the network ที่มีความหมายประมาณว่ามันคงเป็นเพราะว่าเครือข่ายซึ่งเขาก็เดาถูกจริงๆซะด้วยเนื่องจากกลุ่มเอเลี่ยนจะเรียกตัวเองว่า the network และพวกมันก็เป็นคนตัดสัญญาณการสื่อสารออกไปจากเมืองนั่นเอง All Mouth ในตอนต้นเรื่องแกรี่มักจะบอกว่าโอลิเวอร์เพื่อนของเขาเป็นคนที่ชอบพูดอย่างเดียวและไม่ค่อยชอบลงมือทำเอาแต่คุยโม้เรื่องของตัวเองอยู่ตลอดโดยการใช้คำว่า all mouth เวลาที่ว่าออกมาซึ่งในตอนท้ายเรื่องมันก็ดันกลายเป็นเรื่องตลกร้ายมากๆเพราะโอลิเวอร์ในร่างเอเลี่ยนจะได้เหลือแต่ปากบนส่วนหัวหลังจากที่เขาถูกทำลายหัวครึ่งบนไปแล้ว The Three Musketeers ในตอนที่แกรี่พูดถึงตำนานสามทหารเสือ The Three Musketeers เขาจะเล่นมุกว่าทหารทั้งสามพลาดมากๆที่มีกันแค่สามคนเพราะถ้ามีกันห้าคนหากมีคนตายไปสองคนพวกเขาก็จะเหลือกันสามคนอยู่ดีซึ่งในเวลาต่อมากลุ่มของแกรี่ที่มีห้าคนก็จะเหลือเพียงแค่สามคนจริงๆเนื่องจากปีเตอร์และโอลิเวอร์ดันพลาดท่าถูกเอเลี่ยนจัดการลงไปก่อนไอศครีมไตรภาคคอนเนโต แน่นอนว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะต้องมีการปรากฏออกมาของไอศครีมคอนเนโตของวอลตามความตั้งใจของเอ็ดการ์ไรท์ที่อยากจะทำไตรภาคภาพยนตร์คอนเนโตออกมาอยู่แล้วโดยใน The World's End ไอศครีมก็จะปรากฏออกมาในรูปแบบของสีเขียวซึ่งเป็นสีที่อยู่ในโทนของภาพยนตร์มนุษย์ต่างดาวหลายๆเรื่องและเป็นสีที่สะท้อนถึงความลึกลับจากอวกาศได้ดีที่สุดแถมสิ่งที่น่าสนใจก็คือในภาพยนตร์เรื่องนี้ไอศครีมก็จะปรากฏออกมาต่อหน้านิกฟรอสในรูปแบบของซองตรงกลวยเฉยๆเนื่องจากโลกนั้นได้ล่มสลายลงไปแล้ว มุกกระโดดรั้ว หลังจากที่มีมุกกระโดดรั้วสุดฮาปรากฏออกมาใน Shaun of the Dead ปี สองพันสี่ และ Hot Fuzz ปี สองพันเจ็ด แล้วนั้นคราวนี้ตัวละครของไซมอนเพกอย่างแกรี่คิงก็จะทำการพลาดท่ากระโดดข้ามรั้วได้ย่ำแย่ที่สุดในไตรภาคด้วยการทำให้รั้วนั้นมันพังลงมาทั้งแถบไปเลยต่างจาก Hot Fuzz ที่เขาข้ามได้แบบชิวๆและ Shaun of the Dead ที่เขาทำรั้วหักแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น กลุ่มในตอนท้าย แม้ว่าตัวละครแกรี่จะได้รับการยืนยันจากเอ็ดการ์ไรท์ว่ามีสไตล์เหมือนกับแอนดรูว์เอลดริชนักร้องนำของวง The Sister of Mercy แต่ภาพรวมของกลุ่มแกรี่ทั้งหมดส่วนใหญ่ก็จะได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจาก Fields of the Nephilim วงกอธิกร็อกจากอังกฤษที่ขึ้นชื่อในเรื่องของสไตล์คาวบอยและชอบสวมเสื้อผ้าที่เปื้อนฝุ่นเหมือนกับออกไปผจญภัยในโลกที่พังไปแล้วแบบที่กลุ่มของแกรี่เป็นนั่นเอง Felicity ชื่อของหญิงสาวที่ทำงานเป็นผู้ช่วยให้กับแอนดี้อย่างเฟลิซิตี้นี่ก็จะเป็นชื่อที่ถูกตั้งมาจากชื่อหญิงสาวจากเมืองสต็อกพอร์ตชื่อเฟลิสซึ่งเป็นแฟนคลับของไซมอนเพกแต่ดันล้มป่วยลงไปหนักมากๆในช่วงก่อนที่ภาพยนตร์จะถ่ายทำไซมอนเพกจึงส่งรูปพร้อมลายเซ็นไปให้พ่อของเธอก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลงไปเขาจึงเอาชื่อนี้มาตั้งในตอนมีส่วนช่วยเขียนบทภาพยนตร์เพื่อรำลึกถึงเธอนั่นเอง เรื่องของสองตัวละครบาร์เทนเดอร์ หนึ่งในความน่าประทับใจที่ภาพยนตร์ได้ทำให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของสองตัวละครบาร์เทนเดอร์ในบาร์ที่ทำงานในบาร์สองที่แรกที่กลุ่มตัวละครเดินทางไปเพราะทั้งสองนักแสดงจะเป็นพี่น้องกันจริงๆอย่างเท็ดดี้แคปเนอร์และมาร์คแคปเนอร์แต่พวกเขาก็ไม่ได้ติดต่อกันมานานหลายปีแล้วจากปัญหาบางอย่างในชีวิตการเข้ามาออดิชั่นและพบกันโดยบังเอิญก่อนจะได้ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเดียวกันนั้นจึงทำให้ทั้งสองได้มีโอกาสกลับมาคุยกันอีกครั้งจนเอ็ดการ์ไรท์ประทับใจกับเรื่องราวนี้แบบสุดๆอังกฤษถูกยึดไปหลายเมืองแล้ว ในช่วงต้นของเรื่องขณะที่ปีเตอร์กำลังอ่านหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ที่เขาอ่านจะมีการพาดหัวข่าวว่า New Survey Suggests Happier Britain เพื่อสื่อถึงการนำเสนอการสำรวจที่ชี้ให้เห็นถึงความสุขที่มากขึ้นในอังกฤษโดยนี่มันก็จะเป็นการบอกใบ้ว่าอันที่จริงแล้วเมืองในอังกฤษหลายๆเมืองอาจจะถูกควบคุมไปแล้ว โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับข้อเท็จจริงและสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนในภาพยนตร์ The World's End ที่ถือว่าเป็นภาพยนตร์ตลกคอมเมดี้ของเอ็ดการ์ไรท์ซึ่งถือว่าล้อเลียนงานแนวเอเลี่ยนได้แบบบ้าคลั่งและไปได้สุดทางมากๆจนไม่น่าเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะสนุกและเร้าใจผู้ชมได้มากขนาดนั้นแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีรายละเอียดสำคัญหรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก The World's End ปี สองพันสิบสาม นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ